สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกับ The Intelligence Podcast กับผมจิรเมธแสงไกรผู้ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับ episode นี้ก็ยังคงพูดเกี่ยวกับเรื่อง สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ แน่นอนว่าสงครามระหว่าง รัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ กับทางชาติตะวันตกเท่านั้นนะครับ อีกหนึ่งประเทศที่ได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้ไปด้วยนะครับ ก็คืออินเดีย ในช่วงที่ผ่านมาดูอินเดียโดนชาติตะวันตกเนี่ยพยายามกดดันอินเดียค่อนข้างเยอะนะครับ ให้แสดงบทบาทหรือแสดงท่าทีเชิงรุก เกี่ยวกับสถานการณ์เกี่ยวกับสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนแต่อินเดียก็ เรียกว่า ไม่เล่นตามนั้นเนาะแสดงบทบาทค่อนข้าง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปพอตัวนะครับ วันนี้ผมอยากหยิบยกประเด็นว่าเอ๊ะแล้วท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้ท่ามกลางแรงกดดันอย่างนี้เนี่ยอินเดียจะแสดงท่าทีจะแสดงบทบาทยังไงต่อประเด็นความขัดแย้งระหว่าง รัสเซียกับยูเครนต่อไปนะครับวันนี้ผมเชิญคุณสุภวิทย์แก้วคูนอกครับผู้เชี่ยวชาญด้านอินเดีย ผู้ดูแลเพจกระแสเอเชียใต้นะครับที่ เป็นแหล่งข่าวสารด้านเอเชียใต้ด้านอินเดียที่สำคัญนะครับให้พวกเราได้ติดตามกันอยู่เสมอมาพูดคุยกันมาแลกเปลี่ยนมุมมองให้ผมเห็นภาพ position ของอินเดียกับเรื่องของรัสเซียยูเครนอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ สวัสดีครับคุณสุภวิทย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังแล้วก็สวัสดีครับคุณจรวดครับ ยินดีที่ได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ตอนนี้คุณสุภวิทย์กลับไปเมืองจีนแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับที่จีน
สถานการณ์ตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนตามข่าวครับ ก็มีตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น แต่ว่าเป็นบางเมืองเท่านั้นครับ แต่ว่าโดยภาพรวมก็ประชาชนที่นี่ก็ใช้ชีวิตกันปกติ
ยังต้องใส่แมสยังต้องอะไรกันปกติไหมครับหรือว่า
ในช่วงนี้ยังต้องใส่ครับ เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ระบาดครับ
เขายังคงมาตรการเฝ้าระวังเข้มแข็งแค่ไหนอะฮะ
ก็ค่อนข้างเข้มงวดครับเนื่องจากจีนใช้มาตรการโควิดเป็นศูนย์เนาะซึ่งจะแตกต่างจากหลายๆประเทศเลยนะครับ ก็ทำให้ มาตรการต่างๆค่อนข้างเข้มข้นเมื่อเทียบกับประเทศไทยก็รู้สึกว่าเข้มข้นกว่ามากเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการเฝ้าระวังแล้วก็การตรวจโควิดที่จะมีรอบอย่างในปัจจุบันนี้อย่างเมืองผมนี่ก็แทบไม่มีคนติดเชื้อนะ แต่ก็ต้องตรวจโควิดกันแทบทุกอาทิตย์นะครับ แต่ว่าทุกอย่างก็คือบริการฟรี
ตรวจเป็นแบบไหนอะ ATK หรือว่า RT-PCR
RT-PCR ครับ
ให้ตรวจ RT-PCR ด้วยแล้วให้ตรวจฟรีด้วย
ใช่ครับ
โอเคครับแปลว่าก็คือพยายามอย่างหนักอะเนาะที่จะ ควบคุมให้การแพร่ระบาดมันเป็นศูนย์มันไม่มีเลยมันน้อยที่สุดครับ
น้อยที่สุด ใช่ ค่ะ
กลับเข้ามาเรื่องอินเดียกันดีกว่าวันนี้อยากชวนคุณสุภวิทย์คุย ว่า อินเดียจะแสดงบทบาทในประเด็นความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนยังไงต่อไปนะครับ ถามอย่างนี้ก่อนดีกว่าครับ ความสัมพันธ์ระหว่างอินเดียกับรัสเซียที่ผ่านมาเป็นยังไงครับ
จริงๆเรื่องนี้ก็อาจจะต้องเท้าความไปตั้งแต่สมัยสงครามเย็นเนาะก็คือ ต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าความสัมพันธ์ของอินเดียกับรัสเซียเนี่ยอาจจะ ต้องมองย้อนไปตั้งแต่สมัยยุคสหภาพโซเวียตนะครับคือ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นเหมือนกันว่า <laughs> คำว่าสหภาพโซเวียตเนี่ยมันเท่ากับรัสเซียหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คือมันก็เป็นการถกเถียงกันอยู่แต่เราก็ถือกันว่าเนาะรัสเซียเหมือนรับเอามรดกตกทอดของสหภาพโซเวียตมาในระดับหนึ่งนะครับฉะนั้นก็อาจจะพูดได้ว่าความสัมพันธ์อินเดียรัสเซียเนี่ยก็ดีมาตั้งแต่ยุคการเป็นสหภาพโซเวียตแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาโดยตลอดนะครับ อย่างที่เราทราบกันก็คือว่าสหภาพโซเวียตหลังสิ้นสุดสงครามโลกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวแสดงที่สำคัญของโลกนะแล้วก็เป็นมหาอำนาจนะครับในเวลานั้นใช่ไหมแล้วก็ได้สิทธิในการ มีที่นั่งถาวรในสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติด้วยนะครับซึ่งแตกต่างจากอินเดียอินเดียแม้จะเป็นประเทศใหญ่ในเอเชียแต่ก็ไม่ได้รับตรงจุดนั้นเนื่องจากมันมีประเด็นบางอย่างที่อินเดียได้รับเชิญแต่ว่าอินเดีย บางแหล่งข้อมูลบอกว่าอินเดียปฏิเสธที่จะ รับที่นั่งถาวรในสมัชชาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติแล้วก็สละให้กับจีนไปอะไรเงี้ยครับแต่ก็เรื่องนี้ก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันในเชิงประวัติศาสตร์อยู่นะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือว่าจุดเริ่มต้นที่ความสัมพันธ์อินเดียกับสหภาพโซเวียตดีมากๆเกิดขึ้นในช่วงที่เกิดปัญหาความขัดแย้งในแคชเมียร์นะครับคือ ต้องพูดอย่างนี้ว่าปัญหาแคชเมียร์เนี่ยเคยถูกหยิบยกขึ้นไปสู่ UN นะครับแล้วก็มีการถกเถียงกันนะครับว่าจะยังไงซึ่งในเวลานี้เนี่ยสหภาพโซเวียตใช้สิทธิ์วีโต้ให้กับอินเดียนะครับเพื่อจะให้ปัญหาวิกฤตแคชเมียร์เนี่ยเป็นเรื่องทวิภาคีระหว่างอินเดียกับปากีสถานเพราะตอนนั้นเหมือนปากีสถานต้องการยกให้เรื่องนี้เป็นระดับนานาชาตินะครับ ก็เลยทำให้การแก้ไขปัญหาแคชเมียร์จนถึงทุกวันนี้ไม่เคยขึ้นไปถึงระดับ ระหว่างประเทศสักครั้งเลยก็คือขึ้นไปก็จะมีรัสเซียคอยขัดให้ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ตั้งแต่เขาเรียกว่าตั้งแต่วีโต้ในรอบนั้นเนี่ยปัญหานี้ก็เลยมักจะถูกแก้ไขในระดับทวิภาคีระหว่างสองประเทศซึ่งก็อย่างที่ทราบกันว่ามันก็ยังเป็นปัญหาคาราคาซังจนถึงวันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราจะได้เห็นว่ารัสเซียมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีมากกับอินเดียแล้วก็ความมั่นคงโดยเฉพาะความมั่นคงของอินเดียเนี่ยพึ่งพารัสเซียมาตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะครับโดยเฉพาะรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมคนแรกของอินเดียเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างใกล้ชิดกับสหภาพโซเวียตด้วยนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญหรืออย่างที่เราเห็นได้ชัดมากก็คือในช่วงที่เกิดวิกฤตความขัดแย้งระหว่างอินเดียกับจีนเองเนี่ย ประเทศแรกที่อินเดียขอความช่วยเหลือเนี่ยก็เป็นรัสเซียแต่ว่าอย่างที่ทราบกันนี้ก็คือตอนนั้นรัสเซียสหภาพโซเวียตเลือกที่วางตัวเป็นกลางด้วยความที่ตัวเองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ อีกจุดหนึ่งที่เราจะเห็นได้ชัดก็คือเรื่องปลดแอกรัฐกัวอาจาก สเปนนะครับก็คือตอนนั้นเนี่ย รัฐกัวอาเนี่ยถือว่าเป็นอาณานิคมหนึ่งของสเปนในเวลานั้นแล้วก็สเปนเหมือนจะไม่ยอมคืนให้กับอินเดียด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดการปฏิบัติการทางการทหารตอนนั้นก็เหมือนกับว่าอินเดียส่งกองทัพเข้าไปแล้วก็คือได้รับความช่วยเหลือจากสหภาพโซเวียตด้วยแล้วสหภาพโซเวียตก็เหมือนช่วยอินเดียในเวทีระหว่างประเทศด้วยอันนี้เราก็จะได้เห็นว่าความสัมพันธ์ของสองประเทศเนี่ยก็ดีกันมาโดยตลอดนะครับแม้ว่า เราจะทราบกันดีว่า <laughs> อินเดียเนี่ยมักจะพูดว่าแนวนโยบายต่างประเทศของตัวเองเนี่ยแล้วเขาก็เป็นแกนนำสำคัญด้วยของกลุ่มเคลื่อนไหวไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดเนาะหรือ Non-Alignment Movement หรือ NAM นะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยในเชิงปฏิบัติแล้วเนี่ย คนที่ศึกษานโยบายต่างประเทศของอินเดียในยุคสงครามเย็นก็จะทราบกันดีว่าจุดยืนของอินเดียเนี่ยค่อนข้างโอเคแหละไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดแต่ว่าเหมือนเท้าข้างหนึ่งก็เหยียบไปทางรัสเซียหรือสหภาพโซเวียตในเวลานั้นซะเยอะนะครับเห็นได้จากเรื่องราวของกัมพูชานะครับหรือความสัมพันธ์ของอินเดียที่ค่อนข้างใกล้ชิดกับเวียดนามอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นพันธมิตรที่สำคัญของสหภาพโซเวียตในเวลานั้นอะไรเงี้ยครับ ตรงนี้ก็เป็น legacy มรดกตกทอดที่สำคัญ มาถึงยุคสมัยปัจจุบันที่สหภาพโซเวียตล่มสลายแล้วเปลี่ยนเป็นเครือรัฐเอกราชต่างๆรวมถึงมีรัสเซียขึ้นมาใช่ไหมความสัมพันธ์อินเดียกับรัสเซียก็เจริญรอยต่อตามมาเขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมาตั้งแต่ยุคสหภาพโซเวียตด้วยแล้วก็ความมั่นคงของอินเดียเองเนี่ยก็พึ่งพิง อยู่กับรัสเซียค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เทคโนโลยีโดยเฉพาะเทคโนโลยีทางด้านอาวุธเนี่ยอินเดียนำเข้า จากรัสเซียค่อนข้างเยอะในอดีตเนี่ยเกิน 50% เป็นอาวุธที่นำเข้ามาจากรัสเซียเลยนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีสัดส่วนที่ลดลงส่วนหนึ่งเป็นเพราะอินเดียพยายามพัฒนา อุตสาหกรรมความมั่นคงภายในประเทศของตัวเองมากขึ้นแล้วก็อีกส่วนนึงก็คือเริ่มมีการกระจายการซื้ออาวุธจากหลายๆประเทศเช่นในอิสราเอลในฝรั่งเศสหรืออะไรเงี้ยครับมากขึ้นหรือสหรัฐอเมริกาเองแต่รัสเซียก็ยังถือว่าเป็นซัพพลายเออร์ที่สำคัญทางด้านความมั่นคงของอินเดียแล้วที่จะทราบกันดีก็คือว่าอาวุธและเทคโนโลยีหลายๆตัวของอินเดียที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นการถอดแบบมาจากรัสเซียเช่นเดียวกับคล้ายๆกับที่จีนทำเหมือนกันนะครับมันก็คือเป็นการเป็นสายสัมพันธ์ที่รัสเซียเองก็ยอมถ่ายทอดเทคโนโลยีเหล่านี้ให้กับอินเดียด้วยอันนี้ก็เราก็จะเห็นความใกล้ชิดของสองประเทศที่มีมาโดยตลอดประวัติศาสตร์ตั้งแต่ยุคสงครามเย็นจนกระทั่งแม้กระทั่งถึงปัจจุบันเราก็จะได้เห็นว่าการเยือนของผู้นำสองประเทศเนี่ยเป็นไปด้วยมิตรไมตรีมาโดยตลอดแล้วก็เราจะได้เห็น สิ่งที่อินเดียทำที่ขัดหลายสิ่งหลายอย่างที่ชาติตะวันตกคาดหวังนะครับเช่นอย่างในกรณีเรื่องการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยตั้งแต่การขึ้นมาของทรัมป์หรือไบเดนเนี่ยก็พยายามคว่ำบาตรรัสเซียนะครับโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมความมั่นคงใช่ไหมครับเช่น พยายามแบนประเทศที่ไปมีการค้าการขายทางด้านอาวุธกับรัสเซียอะไรเงี้ยแต่ว่าอินเดียเนี่ยก็แหกมุ้งนะใช่ว่าแหกมุ้งเพราะว่า
ใช่
โมดีเองเนี่ยก็ถูกมองว่าใกล้ชิดกับทรัมป์มากใกล้ชิดกับฝั่งอเมริกามากแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าอินเดียเซ็นสัญญาซื้อ S-400 นะครับจากรัสเซียเข้ามาซึ่งถือว่าเป็นอาวุธที่สำคัญมากแล้วก็ค่อนข้างมีมูลค่าสูงซึ่งก็ ไม่เป็นไปตามที่ ชาติตะวันตกหรือสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยคาดหวังแต่ว่า นี่ก็เป็นสิ่งที่อินเดียทำนะครับแล้วเราก็จะได้เห็นว่าเนี่ยมันคือสายสัมพันธ์ที่มันยากที่จะตัดขาดกันได้แล้วก็อินเดียเองก็มองว่า รัสเซียยังเป็นพันธมิตรที่สำคัญกับตัวเองในภูมิภาคนี้นะครับเพราะอย่าลืมว่ารัสเซียเองในปัจจุบันก็เริ่มใกล้ชิดกับจีนมากขึ้นการที่รัสเซียใกล้ชิดกับจีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นภัย คุกคามของอินเดียเหมือนกันหากวันใดวันหนึ่งอินเดียมีปัญหากับจีนแล้ว อินเดียดันมีสายสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกับรัสเซียมันก็จะกลายเป็นว่าอินเดียก็จะต้องรับศึกหนักในภูมิภาคต้องไม่ลืมว่าสหรัฐอเมริกาก็อยู่ไกลสหภาพยุโรปก็อยู่ไกลนะครับแล้วพันธมิตรในเอเชียของอินเดียเนี่ยก็มีจำกัดพอสมควรนะคือถ้าเรามองในมิติ ภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยฉะนั้นรัสเซียเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นเขาเรียกว่าหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ทั้งความมั่นคงทั้งเศรษฐกิจที่สำคัญสำหรับอินเดียแล้วก็ถ้าในอนาคตโครงการท่อก๊าซ ที่อินเดียวางไว้ประสบความสำเร็จก็จะนำเข้าก๊าซตรงจากรัสเซียผ่าน ประเทศในเอเชียกลางอัฟกานิสถานเข้ามาในอินเดียได้เช่นกันอะไรเงี้ยครับก็คืออันนี้ก็ต้องมองในระยะยาวด้วยสำหรับในมิตินี้อย่างเงี้ยครับมันก็เลยถ้าเรามองในประวัติศาสตร์ตรงเนี้ยก็จะเห็นว่าอินเดียเองค่อนข้างมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับรัสเซียแต่ในอีกทางนึงในมิติของยูเครนเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ของอินเดียกับยูเครนเนี่ยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักคือก็ต้องพูดอย่างนี้ครับว่า เพราะหนึ่งเลยเนี่ยช่วงที่อินเดียเริ่มทดลองขีปนาวุธนะครับเพื่อเป็นชาตินิวเคลียร์ใหม่นะครับ ยูเครนเองเป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นหัวหอกสำคัญที่ประณามอินเดียนะครับในขณะที่ในทางตรงข้ามรัสเซียเนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้แสดงท่าทีอะไรมากเท่าไหร่นักนะฮะอันนี้ก็เป็นจุดที่สร้างรอยบาดแผลบางอย่างบนความสัมพันธ์ระหว่างอินเดียกับยูเครนในระดับหนึ่งอยู่แล้วอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเราทราบกันดีว่ายูเครนเนี่ยก็เป็นชาติที่ส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะรถถังนะ แต่ว่า รถถังเหล่านี้มันดันขายให้กับประเทศที่เป็นคู่ขัดแย้งที่สำคัญมากของอินเดียนั่นคือปากีสถานซึ่งอินเดียพยายามประท้วงเรื่องเหล่านี้มาตลอดนะครับโดยเฉพาะการขายยุทโธปกรณ์จำนวนมากของยูเครนให้กับปากีสถานเนี่ยเพราะอินเดียมองว่ามันอาจหลุดไปอยู่ในกลุ่มในมือของผู้ก่อการร้ายที่จะเอามาเคลื่อนไหวในแคชเมียร์หรือพื้นที่ข้างเคียงของอินเดียได้อะไรเงี้ยแต่ว่า ยูเครนก็ไม่ได้รับฟังเสียงทัดทานนั้นอะไรเงี้ยครับ ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยเพิ่งเกิดไม่นานครับ 4-5 ปีที่ผ่านมานี่เองนะก็เราอาจจะไปลองย้อนดูข่าวได้นะครับซึ่งตรงนี้เองมันก็ทำให้ เมื่อเกิดปัญหาความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนขึ้นมามันก็ไม่ใช่คือแน่นอนครับในเชิงกฎหมายระหว่างประเทศการกระทำของรัสเซียมันอาจจะผิดเนาะแต่ว่าในเชิงผลประโยชน์ระหว่างประเทศซึ่งในเชิง real politics เนี่ยคือเราก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ เป็นไปตามสิ่งที่ <laughs> ทุกอย่างมันเขียนไว้เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยทุกชาติเนี่ยก็วางตัวเองอยู่บนพื้นฐานที่ว่าอะไรคือสิ่งที่ตัวเองได้รับผลประโยชน์สูงสุดเนาะ ซึ่งในสงครามรัสเซียยูเครนในรอบนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าท่าทีของอินเดียค่อนข้างจะนิ่งนะครับนิ่งแล้วก็เราอาจจะใช้ว่าวางตัวเป็นกลางแต่ว่าคือเขาก็จะพูดกันติดตลกวางตัวเป็นกลางแต่แอบอยู่ข้างรัสเซียนิดนึงนะคือมันในสถานการณ์แบบนี้การเป็นกลางมันทำให้รัสเซียได้เปรียบเราก็ต้องยอมรับนะครับการที่ชาติไหนบอกว่าตัวเองเป็นกลางเนี่ยรัสเซียจะได้เปรียบขึ้นมาทันทีนะฮะ <laughs> คือนี่มันก็เลยเป็นเหตุว่าทำไมคุณจรวดถึงบอกว่าเนี่ยอินเดียค่อนข้างถูกกดดันให้แสดงบทบาทอะไรบางอย่างกับรัสเซียเพราะว่าหนึ่งคืออย่างที่บอกอินเดียค่อนข้างใกล้ชิดกับรัสเซียด้วยการที่อินเดียพูดอะไรมันก็อาจจะมันสามารถต่อสายตรงได้เพราะต้องไม่ลืมว่าหลังเกิดสงครามเนี่ยโมดีก็ได้สิทธิ์ในการต่อสายตรงคุยกับปูตินเลยนะครับ <laughs> ก็มีการคุยกันหลายเรื่องแต่ว่าสิ่งที่อินเดียคุยเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการประณามรัสเซียนะครับแต่เป็นการขอว่าให้ ขอเวลาในการอพยพคนอินเดียออกจากยูเครนก่อน
ช่วย ตอนนั้นก็คือคุยกันเรื่องช่วยคนอินเดียมากกว่า
แล้วก็รัสเซียอนุญาตให้มีการอพยพคนในบางพื้นที่
อืม
ในเวลาต่อมาใช่ไหมครับ
อืม ใช่
นี่มันก็
ฮะ
ถามว่าเป็นความสำเร็จของอินเดียไหมก็เป็นความสำเร็จระดับหนึ่ง
เออใช่
ใช่ใช่
แล้ว อย่างที่เมื่อกี้คุณสุภวิทย์พูดว่าอ่ะอินเดียโดนกดดัน เพราะว่าอินเดียแสดงท่าทีเป็นกลางแบบ
อืม
ถ้ามาแปลงในทางปฏิบัติแล้วมันคือเข้าข้างรัสเซียเนี่ยนะครับแล้วก็โดนชาติตะวันตกกดดัน
อืม ครับ
แล้วต่อจากเนี้ยอินเดียจะแสดง บทบาทยังไงต่อครับเพราะว่าผมมองช่วงปลายเดือนมีนาคม 2565 ที่ผ่านมาเนี่ย ทั้ง สหราชอาณาจักรสหรัฐญี่ปุ่นออสเตรเลียเข้าไปคุยกับอินเดียทั้งนั้น แล้ว จีนเองก็เข้าไปคุยกับอินเดีย รัสเซียเองก็เข้าไปคุยกับอินเดีย เอาเป็นว่า
อืม
ทุกฝั่งเลยในเกมในเรื่องของรัสเซียยูเครนเข้าไปคุยกับอินเดียกันหมด แล้วคราวนี้อินเดียจะแสดงบทบาทยังไงต่ออินเดียจะยึดหลักอะไรในการแสดงบทบาทต่อจากนี้ครับ
ครับคือเท่าที่ผมตามในบทวิเคราะห์ในหลายสิ่งหรือเราดูในสปีชหลายๆอย่างของฝ่ายการต่างประเทศหรือความมั่นคงของอินเดียเนี่ยผมคิดว่าท่าทีที่ชัดเจนที่สุดคือความเป็นอิสระทางด้านนโยบายต่างประเทศของอินเดียที่จริงๆเขาก็ทำมาโดยตลอดนะคืออินเดียเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นชาติที่แบบสวิงไปสวิงมาเก่งมาก บนพื้นฐานที่ว่าตัวเองได้ประโยชน์สูงที่สุดนะครับคือ
อ่าใช่
ในเหตุการณ์ครั้งเนี้ย ผมชอบคำของนักวิเคราะห์ท่านหนึ่งที่พูดไว้ว่ามันไม่มีเขาเรียกว่า choice ที่ดีเลยอะสำหรับอินเดียมันมี choice ที่เรียกว่าเสียมาก หรือเสียน้อย ให้เลือกแค่นั้นนะครับคือคำว่าเสียมากในมิติของเขาคือการที่อินเดียเลือกจะประณามรัสเซียนะครับคืออันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคน ที่ศึกษาการต่างประเทศอินเดียหรือนักวิเคราะห์ที่ออกมาในช่วงเนี้ยพูดตรงกันเลยว่าการที่อินเดียจะประณามรัสเซียเป็นสิ่งที่เสี่ยงมากแล้วก็ จะเสีย มาก ในขณะที่การที่อินเดียทุกคนชื่นชมกับการแสดงท่าทีในปัจจุบันของรัฐบาลอินเดียนะครับก็คือการที่เลือกที่จะนิ่งแล้วก็เป็นกลางเพราะว่านี่คือการทำให้ประเทศเสียน้อย ที่สุดนะครับในสถานการณ์แบบนี้คือแน่นอนล่ะ การที่ชาติยุโรป หรือสหรัฐอเมริกาหรือหลายๆประเทศเนี่ยพยายามเข้ามากดดันอินเดียส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าประเทศเหล่านี้ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่แนบเนียนอะไรเท่าไหร่นัก กับรัสเซีย นะครับหรืออย่างสหภาพยุโรปอย่างแน่นอนก็คือโอเคเขามีสายสัมพันธ์เรื่องพลังงานกันอยู่นะครับแต่ว่า ถ้าสหภาพยุโรปกล้า sanction พลังงานของรัสเซียก็แสดงก็ต้องทำตรงนี้ก่อนใช่ไหมคือก่อนที่จะมากดดันอินเดียที่ <laughs> ให้มาทำนู่นทำนี่คือสุดท้ายแล้วสหภาพยุโรปก็ยังยึดผลประโยชน์ของตัวเองอยู่คือเราก็ต้องยอมรับตรงนี้นะครับคือ เรื่องพลังงานเป็นเรื่องหนึ่งที่เรายังไม่ได้เห็นท่าทีของสหภาพยุโรปว่า จะหยุดซื้อพลังงานจากรัสเซียในทันทีเพราะว่านี่คือรายได้หลักของรัสเซียในเวลานี้นะครับถ้าคุณจะตัดเส้นเลือดใหญ่เนี่ยก็คือจุดนี้นะแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เห็นเราแค่เห็นว่ามันมีการงดต่อสัมปทานบางโครงการเท่านั้นถูกไหมครับ
ครับ ถ้าจะตัดเส้นเลือดใหญ่อันนี้ก็คือ
คือ
EU อาจจะเสี่ยงกับภาวะหนาวตายด้วยเช่นกัน
ใช่ใช่คือตรงเนี้ยก็ต้องเนี่ยมันคือสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อว่าสุดท้ายแล้วทุกประเทศมันก็ยึดตัวเองอยู่บนพื้นฐานว่าตัวเองได้ประโยชน์อะไรสูงที่สุด แล้วก็แสดงท่าทีอย่างนั้นออกไปคือเราเห็นเหมือน EU เนี่ยแข็งกร้าวมากเลยแต่สุดท้ายพอพูดไปเรื่องก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียเนี่ยก็จะเงียบ <laughs> ก็จะแบบไม่พูดอะไรเยอะ <laughs> ก็คือโอเคเราก็จะไม่ต่อสัมปทานในบางเส้นนะแล้วก็คือไปหาแหล่งพลังงานใหม่แต่มันก็ยังทุกวันนี้ก็ยังคือผมอ่านในบลูมเบิร์กเนี่ยก็ สหภาพยุโรปก็จ่ายเงินหลายพันล้านดอลลาร์ให้กับรัสเซียทุกวันทุกวันจนถึงวันนี้แม้ว่าจะแบบ รัสเซียจะบุกยูเครนไปแล้วก็ตามฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่อินเดียจะแสดงท่าทีเงียบแบบนี้เพราะว่ามันคือ ท่าทีที่ดีที่สุดในเวลานี้ที่ตัวเองจะแสดงได้แล้วผมคิดว่ามันจะเป็นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆของสถานการณ์ที่เอ้ย มันเกินเลยไปไกลแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็อินเดียก็คือก็พูดตรงๆว่าค่อนข้างได้ประโยชน์จากเรื่องนี้หนึ่งก็คือถ้าเราติดตามก็จะเห็นว่า บริษัทพลังงานหลายบริษัทของอินเดียเนี่ยก็ได้ติดต่อซื้อพลังงานจากรัสเซียในราคาที่ค่อนข้างถูกส่วนหนึ่งก็ต้องทราบก่อนว่าอินเดียเป็นประเทศนำเข้าพลังงานอันดับ3ของโลกนะครับแล้วก็ขาดดุลทางการค้าตรงนี้เยอะมาก ก็จะบอกว่าอินเดียก็แสวงประโยชน์จากจุดนี้ของวิกฤตในครั้งนี้เหมือนกันนะแล้วก็แรงกดดันที่เข้ามาเนี่ยก็ ถามว่าถ้าอินเดียแสดงท่าทีอะไรออกไปเนี่ยคนที่รับผลกระทบมันจะกลายเป็นอินเดียมันไม่ได้เป็นประเทศเหล่านั้น ที่อาจจะแบบอยู่ไกลมากอย่างออสเตรเลียกับรัสเซียเนี่ยอาจจะแทบจะไม่มี อะไรกันเลยหรือว่าญี่ปุ่นกับรัสเซียเองก็ตาม นะครับคือ ท่าทีที่แข็งกร้าว มันมาพร้อมกับต้นทุนที่เราต้องแบกรับ อันนี้คือสิ่งที่อันนี้ต้องยอมรับกันนะครับซึ่งโอเคแหละคือทุกคนในวันนี้พยายามพูดถึงเรื่องinternational standard ใช่ไหมเรื่องว่าด้วยโอเคการที่ประเทศหนึ่งบุกมันต้องแสดงท่าทีอะไรบางอย่างแต่ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย มันมีคำว่า national interest อยู่ <laughs> ซึ่งมันไม่ได้เป็นไปตามครรลองคองธรรมหรือระบบศีลธรรม ต่างๆยิ่งถ้าทุกคนศึกษาการระหว่างประเทศเนี่ยมันจะเห็นอะไรลักษณะแบบเนี้ย ที่มันผิดฝาผิดตัวอยู่แล้วแล้วมันก็ทำให้ประเทศเนี่ยเลือกยากเนาะยิ่งในสภาวะที่เป็นแบบนี้แล้วยิ่งภูมิรัฐศาสตร์ในเอเชียเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะคือ ยิ่งจีนจับมือกับรัสเซียยิ่งปากีเพิ่งไปเยือนกับรัสเซียเนี่ย ถ้าอินเดียตัดรัสเซียออกไปในเวลาเนี้ยให้นึกภาพนะครับปากีสถาน จีน รัสเซียจับมือกันแน่นโอเคแล้วมองอีกภาพหนึ่งว่าอินเดียไปจับมือกับยุโรปไปจับมือกับ อเมริกาสมมุติวันนี้เกิดสงครามถามว่าชาติพันธมิตรของ อินเดียจะมาถึงเมื่อไหร่ในขณะที่ปากีมีพรมแดนติดกับอินเดีย <laughs> จีนมีพรมแดนติดกับ
ใช่
อินเดีย คือ
เรียกว่าเป็น immediate threat ของอินเดียเลยสองประเทศนี้
ใช่คือนี่มันเลยทำให้อินเดียก็เลือกค่อนข้างยากแล้วก็อย่างที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้ในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์เนี่ยรัสเซียก็เป็นหุ้นส่วน ทางยุทธศาสตร์ความมั่นคงที่สำคัญมากของอินเดียมาโดยตลอดฉะนั้นมันก็เป็นตัวเลือกและช้อยที่ตัดยากมากนะครับแล้วก็ทำให้ ที่เราเห็นเนี่ยอินเดียก็แทบจะไม่แสดงท่าทีอะไรที่แข็งกร้าวต่อรัสเซียถามว่าประณามหรือพูดไหมก็พูดในเชิงหลักการแต่ จะไป sanction หรืออะไรผมคิดว่าเป็นเรื่องยากมากที่อินเดียจะทำครับ
เชื่อว่า ประเทศตะวันตกอ่ะก็พยายามที่จะกดดันให้หลายๆประเทศแสดงท่าทีเหมือนกับที่ไปกดดันอินเดียอยากรู้นะว่าแบบอินเดียเขา ใช้การทูตแบบไหนในการรับมือกับแรงกดดันอย่างเงี้ยคือ แน่นอนแหละว่าตัวเองยึด แนวทางการดำเนินนโยบายต่างประเทศแบบเป็นกลาง แล้วก็
อือฮึ
รักษาผลประโยชน์แห่งชาติของตัวเอง แต่ในทางปฏิบัติอะเวลาเขารับมือกับ อีกแรงกดดันทั้งหมดเนี่ย นะฮะอินเดีย จัดการยังไง
อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ยากแต่ผมคิดว่าด้วยขนาดเศรษฐกิจของอินเดียที่ใหญ่เขาเล่นตัวได้คืออย่างที่ผมพูดไปอย่างเคสที่ว่า อินเดียซื้อ S-400 จากรัสเซียเนี่ยอเมริกาเองก็ไม่กล้าที่จะตัดสินใจ
ใช่ใช่ใช่
sanction อินเดียแม้ว่ามีข่าวตลอดนะครับว่าสหรัฐอเมริกาจะ
ใช่
sanction บางเรื่องกับอินเดียแต่สุดท้ายแล้วเราก็ยังไม่เห็นมาตรการอะไรออกมาอย่างจริงจังเท่าไหร่นัก
ถ้า sanction อะไรไป สหรัฐก็จะไม่มีคน เรียกว่าไงอะไม่มีเพื่อนที่จะคอยต่อกรเรื่องจีนเหมือนกัน
ใช่ เพราะว่าอินเดียคืออย่างที่บอกคือไม้ต่อหนึ่งของอินเดียคืออินเดียเล่นตัวได้ในเวลานี้พอสมควร
อืมอืม
คือเราต้องยอมรับว่า อินเดียเริ่มเข้ามามีบทบาทในระดับภูมิภาคมากขึ้นแล้วก็เป็นตัวแสดงที่สำคัญที่อย่างที่เหตุผลที่ทุกคนมากดดันอินเดียด้วยความที่อินเดียมีความสำคัญอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นแล้วก็ต้องยอมรับว่าอินเดียก็เล่นตัวได้เหมือนกันว่าฉันจะแสดงหรือไม่แสดงก็ได้เพราะว่าคุณก็มองเราเป็นความสำคัญฉะนั้นคุณจะกดดันเรามากก็ไม่ได้เพราะคุณก็เสียเราไปไม่ได้เหมือนกันอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นจุดที่ทำให้อินเดียเลยมีอิสระพอสมควรว่าตัวเองจะ react กับเรื่องเหล่านี้ยังไงแล้วก็ขนาดเศรษฐกิจของอินเดียที่โตขึ้นเรื่อยๆประชากรที่มีมากอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันทำให้อินเดียมีความสำคัญกับเวทีระหว่างประเทศมากยิ่งขึ้นในอนาคตนะครับมันจึงเป็นเหตุว่าทำไมทุกคนพยายามจะกดดันให้อินเดียแสดงท่าทีด้วยส่วนหนึ่งนะฮะแต่ว่าอย่างที่ผมเล่าไปอ่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยอินเดียก็ต้องเลือกว่าอะไรคือผลประโยชน์ที่สำคัญของตัวเองการจะจับมือเป็นพันธมิตรกับใครการจะ พูดคุยการเจรจาเรื่องอะไรเนี่ยอินเดียก็จะวางอยู่บนพื้นฐานนี้เป็นหลัก ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ อินเดียอาจจะอยากผมยกตัวอย่างง่ายๆวันนี้อินเดียอาจจะอยากเข้าร่วมอย่างกรอบความร่วมมือบางกรอบความร่วมมือแต่ว่าในอนาคตถ้าผลประโยชน์แห่งชาติมันเปลี่ยนเขาก็พร้อมที่จะถอนตัวในทันที
อืม
อันนี้มันจะเป็นลักษณะการต่างประเทศของเขาซึ่งก็จะทำให้คนอื่นปวดหัว
ซึ่ง เคสนี้
นะครับ
เคสนี้เคยเห็นตอนที่อินเดียจะเข้า RCEP
อืม
แล้วพอผลประโยชน์ภายในประเทศมันไม่ได้อินเดียก็ ไปซะดื้อๆอย่างนั้นเลย
ถอน
นะครับ
ใช่
โอเควันนี้ก็ ขอบคุณคุณสุภวิทย์มากครับที่มาแชร์มุมมองให้เราเห็นว่า อินเดียเนี่ยนะฮะมีความเข้มแข็งบางอย่างอยู่ในนั้นของตัวเองอยู่นะฮะทำให้ เขาเองก็มีความสำคัญในระดับภูมิภาคและในระดับโลก มันก็เป็นที่มาว่าทำไมอินเดียถึงมี option ในการดำเนินนโยบายต่างประเทศ
อืม
ท่ามกลาง ความพยายามหรือแรงกดดันของชาติตะวันตกนะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าอินเดียจะเล่นตัวใช้คำว่าเล่นตัวยังไงใน ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนครั้งนี้วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณสุภวิทย์มากครับที่แบ่งปันเวลามาพูดคุยกับผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ฟังอีกครั้งครับที่ติดตาม The Intelligence Podcast ของเรานะครับก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ